ว้าว อู้อู้ อู้ อู้ สวยๆครับ ว้าวนี่ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห คีปเปอร์มีสองโลสี่ครับ ว้าว ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมีโอ้โหโอ้โหโดนโดน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับ มาทอดแหเหมือนเดิมครับ มาหมายคลองน้ำก่อยข้างทางครับ ช่วงนี้ ฝนลงเยอะครับฝนตกเยอะน้ำจืดลงมาเยอะเลยจนน้ำในคลองนี่ ขุ่นเลยอะ ไม่รู้ฝั่งนี้จะมีตัวเปล่า แต่ว่าฝั่งอีกฝั่งครับจะเป็นฝั่งน้ำก่อยน้ำเค็ม ฝั่งนู้นช่วงนี้น้ำลงเยอะเลย เดี๋ยวมาลองทอดตรงนี้ดูก่อนเมื่อก่อนมันเคยมีปลานิลไซส์ใหญ่ครับ วันนี้เอาแหสิบสองศอกมาครับแหสิบสองศอกตาสามเซนหนัก ห้าจุดสาม โลครับนี่ครับ ก็ จริงวันนี้เอาเบ็ดตกปลาคันตีปลอมมาด้วย เมื่อกี้ แวะตีตามทุ่งนาข้างทางครับเล่นไปเกือบครึ่งวันไม่มีปลากัดเลยก็เลยเปลี่ยนแผนสองครับเล่นแหดีกว่า นี่ครับ เชือกครับ นี่เชือกคล้องแขนไว้แบบนี้ นี่ ขึ้นง่ายๆครับแบบนี้หว่านไกลหว่านไกลแล้วก็แตกสวย เดินหว่านในน้ำน้ำเลยเอวหว่านได้สบายครับนี่ นี่ครับจับเชือกแหมาแบบนี้ แล้วก็ จับช่วงจอมแหครับ เนี่ย ทบแหผมจะทบมาประมาณศอกหนึ่งนี่ ทบมาประมาณศอกหนึ่ง แต่ถ้าเนื้อแหเยอะครับแหใหญ่เนื้อแหเยอะล้นมือก็ แนะนำให้ทบมาสักแขนหนึ่ง มันจะจับง่าย เวลาจับแล้วมันจะไม่ล้นมือ นี่ครับ ผมจะจับอยู่แค่นี้พอดีว่าแหนี่หวานประจำครับมัน พอดีมือเลยเนี่ยผมทบมาประมาณศอกหนึ่ง ทบมาแบบนี้ครับ นี่ นี่ แล้วก็ เอาแหมาตั้งแบบนี้นะ ถ้าหว่านบนบกผมจะจับช่วงนี้ครับ ช่วง เลยเอวขึ้นมานิดนึงช่วงสะดือครับ แต่ถ้าหว่านในน้ำน้ำลึกต้องจับแหสั้นหน่อยก็จะจับเลยเข่าขึ้นมาหน่อยเดียวให้แหพอพาดไหลได้ครับนี่ครับ จับประมาณนี้ จับแบบนี้ครับพับ นี่ แล้วก็ส่งมาฝั่ง ฝั่งซ้าย นี่ ถ้านานาขึ้นฝั่งขวาก่อนก็ ส่งมาฝั่งขวา เนี่ยส่งมาฝั่งขวามันจะเป็นแหจะเป็นลักษณะนี้ครับ ทีนี้ก็มาจับฝั่งด้านตัวเราเนี่ย เนี่ย จับฝั่งด้านตัวเราเอามาพาดไหล่ครับ นี่ คือผมจะหว่านออกด้านขวาครับ ผมจะขึ้นแหเอาแหพาดบ่าข้างซ้ายก่อน นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับทีนี้ก็มาจับ อีกฝั่งครับฝั่งด้านเดียวกันที่เราพาดบ่าไปเมื่อกี้ ทีนี้ก็เนี่ยมาจับแบบนี้เลย แล้วก็เอามาพาด บ่าข้างขวาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยพาดซ้ายเสร็จแล้วก็มาพาดขวา ทีนี้ก็แบ่งครับ แบ่ง แบ่งให้เท่ากันดีกว่ามันจะหว่านง่ายเนี่ย ประมาณนี้ครับ เนี่ยจับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ส่งมาอีกฝั่งเนี่ย นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย เวลาเหวี่ยงครับเหวี่ยงแบบให้หมุนตัวนิดนึงฟับ เนี่ย เหวี่ยงให้เป็นวงกลมครับ หมุนตัวนิดเดียว ฟับ ประมาณนี้ครับ หมุนนิดนึงแล้วก็ปล่อยมือพร้อมกัน อย่าเหวี่ยงโยนตรงๆแบบนี้ ถ้าเหวี่ยงโยนตรงๆแบบนี้แหมันจะแตกเป็นทางยาว ถ้าอยากให้แหแตกเป็นวงกลมก็ให้หมุนตัวนิดนึงฟับ เนี่ย มันก็จะเป็นวงกลมแล้ว แล้วก็ปล่อยมือพร้อมกันเลยครับโอเคครับมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวหว่านฝั่งนี้ให้ดู นี่มาดูมือครับ นี่ดูนะครับ ฟาบ นี่ครับ สิบสองศอก ตาสามเซนครับหนัก ห้าจุดสาม โล ย้อนแสงเลยฝั่งนี้ ประมาณไหม ฝั่งนี้น้ำจืดลงเยอะครับ ปลาน่าจะถอยอ่ะ ขึ้นแหแบบนี้หว่านได้ไกลครับ เวลาอยู่ในน้ำก็หว่านน้ำเลยเอวหว่านสิบสองศอกผมหว่าน แตกถึงจอมเหมือนกันนะ อยู่ในน้ำอ่ะ ไม่มีปลา โอเคเดี๋ยวย้ายไปฝั่งน้ำก่อยครับ ว้าย เดี๋ยวย้ายหมายครับมาดูข้างต้นจากนี้ หว่านเข้าไปใกล้ๆต้นจากครับ มีอะไรไหม มีดิ้นอยู่นะ เฮ้ย ขาวๆอะไรเอ่ย โอ้ย ปลานิลเหรอ โอ้เยอะครับ เฮ้ย มันจะมีไซส์ด้วยนะ อุ้ยเยอะเลย ปลานิลหมอเทศครับว้าว ว้าว อู้อู้ อู้ อู้ สวยๆครับ ว้าวนี่ อืม เรียบร้อยเผาเขาเผาเขาเผา ว้าว โอ้โห ผมนี่บานเลย ดู ไว้สวนมากไซส์สวยนะ ไซส์เก็บได้เยอะเลยครับ ยอด ปลานิลหมอเทศครับอยู่ร่วมกัน คลองน้ำก่อย ไซส์สวยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นหมอเทศครับ ปลานิลยังไม่เห็นเลยเนี่ย <laughs> หมอเทศเดี๋ยวนี้ คนหากินกันเยอะครับ ถ้าเทียบปลานิลกับหมอเทศนะผมว่าหมอเทศเนื้ออร่อยเนื้ออร่อยกว่า มันจะมีกลิ่นหอมครับหมอเทศมันจะมีกลิ่น กลิ่นเฉพาะตัว หอมเลย เอาไปทำเด็ดเดี่ยวตากแล้วก็มาทอดนะหอมกลิ่นมันหอมมากครับ โอ้ โครมนี้ได้ เยอะเลยครับ ส่วนมากจะเป็นหมอเทศล้วนๆนะครับ ปลานิลยังไม่เห็นเลยเนี่ย หมอเทศคนนิยมกินกันนะคนหากันเยอะ ในตลาดก็ ขายเยอะครับตามตลาดนัด คนหาเยอะปลาโตแทบไม่ทัน ไซส์แทบจะใช้ได้ทุกตัวเลยนะ <laughs> เก็บเลยครับ เอาไปกินด้วยไปแบ่งคนอื่นเขาด้วย หมอเทศล้วนๆเลยปลานิลไม่มี <laughs> หมอเทศก็ดีครับกินอร่อย นี่ไซส์อย่างนี้สักสามนิ้วสี่นิ้วครับตัดหัวขอดเกล็ดแล้วก็ ทอดผัดพริกแกงครับ เนื้อดีเลย เก็บไปหลายตัว ไซส์นี้ปล่อยครับปล่อยห้าตัว ไป เดี๋ยวจะหว่านซ้ำฝั่งนู้นดู ดูฝั่งนี้มั่ง เกือบสิบเมตรอะ แถวนี้ เปลือกหอยเยอะ โอ้เท้าติดลม เฮ้ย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  นวลจันทร์แน่เลยดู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  ดู ดู น่าจะเป็นนวลจันทร์ครับ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าปลาแรงเยอะครับ ปลานวลจันทร์ โอ้โหดู ดูดันแหดูดู ปลาแรงเยอะครับ แช่แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็เหนื่อย โอ้ดูดันแหดู ดู แช่แหแป๊บครับ ปลามันแรงเยอะ ช่วงหว่านโดนตัวแรกๆมันจะแรงเยอะแป๊บเดียวก็เหนื่อยครับ ปลานวลจันทร์ ไม่ค่อยมีแรงดิ้นนะมั้ง ดิ้นเบาๆนี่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  ขาวๆนี่ นี่ครับใสสวยอยู่ นวลจันทร์ครับ แช่แหแป๊บ กิ่งไม้ออกก่อน โอ้ใสสวย ใสสวยครับเก็บเลยนะนวลจันทร์ตัวเนี้ยไซส์เกือบโลอ่ะ มีลูกหมอเทศไซส์เล็ก เก็บเลยครับนวลจันทร์ตัวนี้ เกือบโล ใช้ได้อยู่ โอ้โหดูเปลือกหอยครับเดินต้องระวังอ่ะ เท้าหลุด ว้าว สวยครับนวลจันทร์ครับ โอ้ เป็นโลมั้งเนี่ย นี่ สวยเลยครับ ว้าวนวลจันทร์ครับ แรงเยอะมากครับปลาพวกนี้ นวลจันทร์ทะเล อันนี้ลูกหมอเทศครับปล่อยไปก่อน หมอเทศน้อย หมอเทศน้อย เก็บนวลจันทร์ มา มาดูหมายนี้ครับ ตามขอบขอบเริ่มมีสาหร่ายแล้ว หน้ามีหมอเทศใหญ่ครับ เหมือนปลาจะไปอยู่ฝั่งโน้นซะมากกว่านะฝั่งโน้นมีร่มอะ <laughs> สุ่มเข้ากลางครับ เท่าไหร่เท่านั้น ป๊าบ โอ้ยร้อนว่ะ น้ำลึกครับช่วงกลางก็น้ำ มิดหัวพอดีเลย ล็อกนี้หมอเทศตัวใหญ่ครับ ดินเบาๆ มีคราบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดินแล้วดินแล้ว เข้ามาใกล้ขอบเริ่มดินแล้ว นี่หมอเทศครับไซส์สวยเลย ลงเลยดีกว่า ใส่รองเท้าแบบนี้มัน ลงขึ้นลงลำบากครับทีแรกว่าจะไม่ลง เห็นหมอเทศมีไซส์อยู่ก็เลยลง นี่ไซส์สวยครับหมอเทศ ว้าวนี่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 ตัวนี้ด้วย สองตัวสวยงามครับ เก็บได้สองตัวไซส์สวยเลย สาหร่ายเน่า ว้าว เอา รองเท้าติด <laughs> ขึ้นลงลำบากว่ะ นี่ ปลาหมอเทศครับ ใจเย็น เก็บไปสองตัว สวยครับ อ่า เก็บสองตัวครับที่เหลือปล่อย ฝั่งซ้ายนี่เขาดักรอบไว้ หว่านลำบาก หรือว่าจะหว่านซ้ำดูวะ ตรงนั้นมีกิ่งไม้ครับ หว่านข้ามไปฝั่งนู้นน่าจะมีตัว ดูอีกสักโครมนะเดินลงไปหว่านในน้ำขอบขอบมีหลุมปลาเยอะเลยนะ ไล่ให้ปลาเข้ากลางก่อน นี่เดี๋ยวจะหว่านไปนู่นครับ โอ้ยมีกิ่งไม้ว่ะ มา ฟาบ นี่ครับ หว่าน หว่านแบบนี้ขึ้นแหแบบนี้มันหว่านได้ไกลครับ ช่วงกลางน้ำลึกครับเดินมาแค่ขอบๆนี่ก็น้ำเลยเอวแล้ว นิ่งจัง มีปลาไหมเนี่ย ไม่ไม่ดิ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อือหือ ปลานิลครับคางแดงเลย น้ำเต็มหน้า <laughs> แต่ก็ หนักเอาเรื่องครับ สิบสองศอก ห้าจุดสามโลเดินหว่านในน้ำ ลำพังแค่เดินตัวเปล่าก็เหนื่อยนะครับ โอ้ หว่านน้ำกร่อยนี่ หล่มลึกครับ เหนื่อยง่าย โอเค โคมนี้ก็ไม่ขาดทุน ใหญ่ โอ้ยลืมเก็บปลาเกือบดิ้นลงน้ำไปแล้ว ปลาเกือบลงน้ำไปแล้วลืมเก็บเมื่อกี้ <laughs> นี่ สายเดียวกันนะครับตัวนี้ปลานิล ไอ้ไอ้ไม่ใช่ปลานิลนี่ก็หมอเทศโอ้โหไซส์เดียวกันเลย สายสวยครับสามตัว ไม้อยู่ติดถนนครับ อยู่หน้าบ้านเขาด้วย หากินได้ครับไม่มีใครห่วงปลาแถวนี้คนแถวนี้เขา ไม่สนใจปลาพวกนี้ครับ โอเคครับเก็บไปสามตัว ใส่กล่องไปเลย นี่ ขนาดไม่ตั้งใจ จะมาหว่านนะเกือบจะเต็มกล่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดินหว่านในน้ำครับเมื่อกี้หว่านฝั่งนู้น มาลองหว่านฝั่งนี้ มา นี่แค่นี้เดินมาแค่ ไม่ถึงวาเลย น้ำเลยเอวแล้ว หวานไปใกล้ๆกิ่งไม้หน่อย ป๊าบ นี่ระดับน้ำก็ ประมาณเอวพอดีเลย หวานง่ายครับ สิบสองศอก เดี๋ยวเห็นแวบๆนวลจันทร์หรือตาเหลือก ดูดันแหครับดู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 ดันแห ติดสูงด้วยนะ นี่เห็นขาวๆอยู่ย้อนแสงครับ แดดส่องหน้าด้วย คราบอะไรไม่รู้ว่าเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นวลจันทร์ครับ อู้ เดี๋ยวจับปลาก่อนเลยดีกว่า โอ้ นี่ นวลจันทร์ เดี๋ยวโอ้โหแหยังเหลือเยอะเลย มีอีกเปล่า ฝั่งซ้ายนี่ติดกิ่งไม้ โอ้โหติดกิ่งไม้ด้วย เดี๋ยวแหพันเลยครับแหพันไว้นี่ ไซส์ใหญ่เลยนะไซส์เป็นโลอ่ะปลานวลจันทร์ทะเลครับ โอ้แหติดกิ่งไม้ โอ้กิ่งไม้มาถึงนี่เลย กิ่งไม้นู่นน่ะต้นมันล้มอยู่นู่นมันล้มนอนมาทางนี้ อ้าวหลุดละ แช่น้ำนานเปื่อยหมดแล้วกิ่งไม้ มีอีกเปล่า มีนวลจันทร์ยักษ์อีกไหม โอ้ยเผาไม่มาพร้อมกันครับลากยาวเป็นทางเลย ตัวเดียวครับนวลจันทร์ตัวเดียว ว้าว ใหญ่เลยนี่ ไซส์เป็นโลครับ <laughs> ปลานวลจันทร์ทะเล วันนี้ได้นวลจันทร์ใหญ่สองตัว ว้าวนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ว้าว ว้าว นู่น ใสสวยแล้วครับ เป็นโลอะตัวนี้ นวลจันทร์น้ำเค็ม ปลาพวกนี้แรงเยอะครับ ช่วงหวานโดนตัวแรกๆนี่ ส่วนมากนะแหมันก็จะขาดก่อนนะ ตัวนี้ดีนะมันติดสูงอะ ถ้าติดช่วงเผานี่ ดันแหทะลุขาดหมดครับนี่ สวยครับ ปลานวลจันทร์ทะเล ว้าว โอเคครับ ตรงนี้ก็ได้ไปหลายตัวอยู่นะ น้ำลึกครับเวลาแหติดช่วงกลางๆมัน เหนื่อย กิ่งไม้ก็เยอะด้วย ย้ายหมายครับ น้ำลงเยอะ หวานดูหน้า ปากท่อนี่ครับมีแอ่งอยู่นิดนึง ชอบมี กุลาดำเข้ามานะช่วงน้ำลง คุมหมดเลย แหคุมหมดเลย กุ้งครับ กุ้งเล็กๆเยอะเลย โอ้ ลูกกุ้งครับ กุ้งตัวเล็กๆเยอะมากกุ้งขาวอ่ะ พวกกุ้งขาวกุ้งนาเต็มเลย เหมือนลูกกระบอกมั้งเนี่ยโดดตึกตึกตึก เฮ้ยปลาอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กุ้งไซส์ไม่โต เดี๋ยวปล่อยไปก่อน ไซส์เล็ก อืม ปลาอะไรดิ้นตึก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 วะ เฮ้ย ลูกกระบอกโดดไปแล้วตกใจ เฮ้ยปลากระบอกครับ เก็บได้อยู่ นี่ กระบอกตัวนี้ไซส์สวยแล้วเนี่ย นี่ปลากระบอกครับอันนี้ด้วย <laughs> กระบอกมาอยู่หลายตัวเลยไซส์สวยด้วย นี่ ได้เรื่องเลยครับ นี่กระบอกหลายตัวครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยเนี่ย ปลากระบอก นี่ครับ เก็บ นี่ ปลากระบอกครับ นี่ไซส์ยังเล็กอยู่ ลูกกุลาดำครับปล่อยไป ไซส์เล็กก็ปล่อยให้โตก่อน โอเคครับโอ้ นวลจันทร์ไซส์สวยแล้วครับ นี่ เกือบเต็มกล่องเหมือนกันครับวันนี้ <laughs> ก็คัดเก็บหมอเทศไซส์สวยๆมาเยอะเลยนี่ ไซส์ ฝ่ามือสี่ห้านิ้วครับนี่ครับ ยังเป็นอยู่เลย กระบอกด้วย นวลจันทร์ตัวนี้น่าจะไซส์ประมาณโลครับ นี่ครับ นี่นวลจันทร์สองตัว นี่ กระบอกก็มีครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะรีบเอาปลากลับไปทำครับ ซื้อน้ำแข็งใส่มาถุงเดียว น้ำแข็งหมดแล้วก็รวมๆน่าจะประมาณหกโลห้าหกโลครับนี่ครับ หว่านแหได้เรื่องครับ